คบเพื่อน เจดโด เด็กหนุ่มธรรมดาทั่วไป นิสัยดี เป็นมิตรกับเพื่อน เขามีเพื่อนซี้อยู่หนึ่งคนมีนามว่าหวังเจ้า เด็กหนุ่มเชื้อสายระหว่างฮ่องกงและไทย นิสัยดี เอาใจใส่เพื่อน เป็นมิตรกับหลายๆคน ผลการเรียนของทั้งสองคนอยู่ในระดับที่ดีถึงปานกลาง ในช่วงปิดเทอม ทั้งสองคนนั้นไม่ค่อยได้เจอกัน ประจวบเหมาะกับที่แม่ของเจโดได้ซื้อคอมพิวเตอร์ให้เจโด เนื่องด้วยโอกาสที่เจโดสอบได้คะแนนที่ดี เจโดได้ทำความรู้จักกับสังคมในโซเชียลมีเดียและเพื่อนๆในโลกออนไลน์ ช่วงระยะเวลาที่โรงเรียนนั้นได้ปิดเทอม เจโดได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่อีก3คน ได้แก่ ออสติน คริสเตียน และทานากะ เจดโดได้ลุ่มหลงเข้าไปในความขี้เกียจไร้ความรับผิดชอบ เพราะการชักชวนจากเพื่อนๆในโลกออนไลน์ ตัวเขานั้นได้เลือกที่จะขัดคำสั่งพ่อแม่ ที่อยากจะให้ตั้งใจเรียน และตัดสินใจที่จะออกจากโรงเรียนกลางคัน เพื่อเข้ามาในโลกของสังคมออนไลน์ แม้พ่อแม่จะไกล่เกลี่ยเพื่อให้เจดโดนั้นไปเรียนให้ได้ แต่ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ หวังเจ้าเพื่อนสนิทของเจดโดได้รู้ว่าเจดโดนั้นได้เข้าไปในลู่ทางที่ผิด เขาจึงไปหาเจดโดที่บ้านของเจดโดเพื่อไปคุยและทำความเข้าใจกัน ในที่สุด เจดโดก็เริ่มคิดได้ เลยตัดสินใจที่จะลองกลับไปเรียน และทิ้งสังคมในโลกออนไลน์ที่เขาชื่นชอบเอาไว้ข้างหลัง หลังจากนั้นเจดโดได้พบว่าตัวเองนั้นเสียการเรียนไปอย่างมาก เขาจึงเริ่มกลับมาตอมใจอีกครั้งว่าเขาจะไม่สามารถเรียนได้ และแล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้เข้าไปในห้องน้ำและได้เจอกับซันเซีย เด็กหนุ่มผู้ที่ลุ่มหลงในการใช้สารเสพติดที่ผิดกฎหมาย และเบดาเด็กหนุ่มผู้ที่ขี้เกียจในการเรียนเป็นอย่างมาก เขาไม่มีความสนใจที่จะเข้าไปเรียนเลย ทั้งสามคนได้ทำความรู้จักกัน และเจดโดนั้นก็ได้ไปลุ่มหลงในสิ่งที่ผิดๆทั้งการไม่เข้าเรียน และการเสพสารเสพติดที่ผิดกฎหมาย เหมือนเช่นเคยในวันหนึ่ง หวังเจ้าได้รู้อยู่ห่างๆว่าเจดโดนั้นได้หลงไปอยู่ในสิ่งแบบนี้ จนกระทั่งความสนุกหรือความลุ่มหลงของเจดโดได้เริ่มหายไป และหวังเจ้าได้เข้ามาดึงสติให้เจดโดได้สำเร็จ เจดโดนั้นได้หลุดพ้นออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น เพื่อนซี้ทั้งสองได้ทำความรู้จักกับเด็กใหม่ อารอนและเจมส์ทั้งคู่นั้นเป็นเด็กหัวกะทิ และดีกรีระดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทั้งสองรู้ว่าเจดโดได้ตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีทางออกไปได้ พวกเขาเลยได้อาสาที่จะช่วยติวการเรียนให้เจโดได้เล่าเรียนตามหลักสูตรทันหลายๆคน และแล้วการเรียนของเจโดได้ผลการเรียนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ได้เรียนจบในระดับปริญญาโท และเจโดก็ได้มีการงานที่ดี จบ